โอ้ย โอ้ย โอ้ยพระฤทธิ์มี ไอ้ใบบัวบกบ่น้อเนาะ โอ้ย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  โอ้ย เฮ้ย โอ้
เฮ้ย มันอีหยังบาดนี่
โอ้
เจ้าไปเฮ็ดหยังมา
เมียตีกันจังวะ
เออมาตีคักตีตีคักตีนะตีแม่นคักแต่ว่า
เออ มันเป็นยังไงเนาะ เพื่อจะบอกเขาใส่ตัว
มันเป็นอหย่างคือให้เขาตีคักแท้
โอ้ย
โอ้ยไปพวกไหน
โอ้ยจะจับย่างไรไหม
ถ้ายี่ซื้อเลยเนาะ
ห่วย
ไม่ได้ไปหาซื้อยาก
สดๆร้อนๆเนาะ โอ้ยก็ย้อนข่อยไปซื้ออันนี้ล่ะ
เออ มันเป็นอย่างอันนี้มันละดีแท้
โอ้ยก็ไปซื้อ
มันตีคนก็เป็น
ยาสีฟันเมื่อเช้านี้ คุณมาพันดวงอะนะ เมียก็เลยใส่ว่าเออคันเจ้าไปเจ้าก็ ข้อยก็ฝากซื้อซะแน่เด้อว่าซั่น
เออ
เอาข้อยเลยถามว่า เอาใส่ได้ละเฒ่า เอากำเบิ่ง
เออ
ข้อยก็กำปุ๊บไปเนาะ
โอ้โห
ข้อยก็ไปจังซี่แหล้ว ยามบ่มันบ่ไกลกันเนาะ ระหว่างศูนย์มากับอัน ร้านขายเสื้อในอะเนาะ ก็ไปจังซี่แหล้ว
โอ้
ไป บัดคนบัดหลายหลาย
โอ้หลายตัว
ผู้สาว ซื้อแล้วเขาก็ย่างมามันก็ตำ
ว้าย
ผู้นั้นซื้อมาแล้วก็ตำ
เอา
ผู้นี้ซื้ออีกก็ตำอีก
เอา
โอ้ย ตำไปตำมาเขาก็ เบิดคนแล้วเขาเลยย่างเข้าไปหาเจ้าของ แม่ค้า เอาไส้นี่แหละว่าซั่นน่ะ แม่ก็เลยเอามาให้
อืม
พอแต่มาฮอดบ้านเท่านั้นแหละเอ้ยพ่อใหญ่ดีเอ้ย มันบ่ฟังฝาฟังไฟเลย
เอา
ตับโลด
อืม
ได้เสื้อในไปแล้วหั่นน่ะแค่ที่มันสิดีใจเด้แม่นบ่ล่ะ
ผมก็ดีใจเลย
มันบ่จังซั่นมันคนละอย่างพ่อใหญ่ดิดมันบ่ได้ดีใจจังซั่น เบิ่งปั๊บมันรู้แล้วว่าไส้ใด ใส่เขาเลย
โอ้ โอ้ย
เต็มเบ้าตาเลย
ระวังเนี่ยระบาดเนี่ย
ไปกำนมผู้ใดมาว่าซั่น
โอ้โห
โอ้ย ยอม
เฮ้ย
โอ้ย
สร้างความดีมาขึ้นกันแล้วเจ้าเนาะ
โอ้ยมีอิหยังอะต้มมาหยังให้ข่อยบ่พญาดิษ แก้เจ็บตามีบ่
บ่ยากดอก บัดหลังก็ใส่ขึ้นตัว
ใส่จั่งใด
ว่า ใส่ยังไม่สิ้นส่งได้ให้ตัวบาท
อี มันสิบ่จั่งซี้บ่บัดนี้
โอ้ย
ไปก่อนไปห่มก่อนได้ไปห่มก่อน ไป แล้วเขาน้ำตาลไป
เออแมน
แก้โอ้ยพอได้แก้ไป
ท่านตาบอดโอ้ยอยากอายคนเลยวะ
มา
โอ้ย ไปบ้านเพื่อนล่ะ
หน่อยทิ้ง
ไปจะไปเยี่ยมเพื่อน
ไว้ให้ยายแมวตัวเนาะ
สร้างว่าอีกแล้วครับท่านด้วย